หมูไปฝากยายทวดกับพี่แพรวนะคะ ก้อนหัวมันจะเป็นจังซี่พี่น้องมันจะเป็นก้อนกลมๆมันปั่นให้กันพุ่นล่ะ
ขอบคุณ เอฟซี
โอ้ขอบคุณเพียพนักมา
เพิ่น แม่ป้า แม่ป้าขอบคุณ เอฟ ซี เพิ่น
เอเล ชาแนล สวัสดีค่ะค่ะพี่น้องมื้อนี้เฮาสิเดินทางกลับยโสธรนะคะ จะเดินทางกลับยโสธรหาน้องนาริตะแล้วนะคะ แต่ตอนนี้รอแม่เฮ็ดส้มหมูให้อยู่ค่ะพี่น้องแม่เฮ็ดส้มหมูให้อยู่เดี๋ยวไปเบิ่งค่ะว่าเราเฮ็ดไก่เสร็จหรือยังนะเฮาไปเบิ่งกันค่ะ นี่มาแล้วถึงไหนแล้วจ้าคุณแม่
กำลังห่อค่ะ
นี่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 จะสู้เลยนี่
แม่กำลังห่อค่ะพี่น้องเฮ็ดส้มหมูไปฝากยายทวดกับพี่แพรวนะคะ
อืม
ก้อนหัวมันจะเป็นจังซี่พี่น้องมันจะเป็นก้อนกลมๆมันปั่นมันกลมๆก้อน
ไปซ้ำ
ประมาณอย่างก้อนแม่
ใจลอยไปแล้ว
ประมาณร้อยก้อนกับไปฝากพี่ยุ้ยน้ำเนาะฝากพี่ยุ้ยไปแจวนะคะ นี่เพื่อนแม่นะคะแม่ตุน
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่แหละผู้เห็นแนวกินน้ำกันเบิดมือเบิดเว้นนะพี่น้องขันเราอยู่บ้านเราอยู่เป็นจังซี่แหละมันก็สิแกงน้ำไม้เบิดมือ ตำมะฮุ่งสู้กันกินเบิดมืออยู่นี่นะคะ
นั่งแตะเช้าตื่นมาเฮ็ดโลดเลยบ่ได้อาบน้ำก็บ่อยากนำแล้ว
น้ำท่วมบ่ล่ะน้ำหนทางบ่ท่วมบ่
ยับ
อืมตอนนี้คุณแม่ก็พัฒนาอาบน้ำกันพี่น้องว่าพัฒนาอาบน้ำเดินตะตีซีมาหาหมูเฟ้นหาหมูแล้วก็มาซอยหนังหมู
ไปใช้หนัง
หนังหมูนี่ต้มเองแล้วก็ซอยเองค่ะ ทั้งเองซอยเองนี่วิธีการห่อ อาแม่ห่อ ปาบ
คนปากไข่ได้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 จากร้อยแล้วเนี่ยโอ้ตัว
อืม
เยี่ยมเอิกอ่ะ
อืม
คนปากไข่ได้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 จากสายดอกกา
ได้กินโอ้กินข้าวเดียวกับเบิดตัวนึง
อืมอยากกินกินท่านหมอเนี่ย
ปั๊บ
โอ้
อยากกินกินเรากินเราที่เราก็ว่ากินคือไม่กิน
ตอนนั้นก็บุ่ม อยู่ในถุงนี่ไม่โซ่ที่ถุงนี่พุ่นน่ะ
เออ
นี่
นี่อย่างลูก
พุ่นก็เอาอยู่ถุงโซ่ถุง
อันนี้ถุงแม่ตุน
ยกถุงมาโซ่เอานี่เสร็จแล้ว
นี่ถุง ไปฝากไปยุ้ยพี่แจ๋วนะคะ เป็นถุงเป็นถุง นี่
ครับ
สวยงามห่อละยี่สิบบาทครับพี่น้อง
ทำขายหัวยีบานี้เฮ็ดกิน
มันเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดได้กินซื่อค่ะแต่ว่าเขาขายอันรูดใส่นี่นะยี่สิบบาท
หัวยี่สิบ
วันนี้เฮ็ดส่งกระยานสมกับพี่น้องมันต้อง ใครสนใจก็ลองสอบถามเขามาเบิ่งได้ค่ะ ห่อละยี่สิบค่ะยี่สิบ
ตัวสิฮอดเพิ่นสิสม
ยานมันสมโพดค่ะแต่ส่งถึงพี่น้องเพราะว่าสมมติว่าส่งเคอรี่มันก็สามมือเนาะ สามมือคันพื้นที่ใกล้เคียงก็สองมือหรอกว่า
เราบ่ได้ใส่สารอิหยัง
คันคันคันมื้อนี้ส่งส่งช่วงบ่ายน่ะอยู่โคราชได้อยู่มื้อ
เขาบ่ได้ใส่สารดินประสิวอีหยังเนาะค่ะพี่น้องยานมัน
เขาเฮ็ดขายเขา
เช้าบ่บ่ส่งดอก
นั่น
เฮ็ดแหนมเขาก็ใส่สาร
ถ้าคันมื้อนี้ส่งมื้อเนี่ย บ่ายสามบ่ายสี่ไปส่งนี่มื้อเช้าก็ฮอดสัตว์ฮอดฮอดไอ้โคราช
ช่วงนี้โควิดอันเพิ่นเรียนซาเนี่ยตะกี้เคยรีมือเดียวฮอดอยู่เด้ ส่งได้อยู่เด้
อืม
ตีนผู้ใด
ช่วงนี้โควิดอันบางพื้นที่ก็เข้าบ่ได้
เบิ่งเบิ่งเบิ่งกันน่ะ
มือก็ใหญ่เริ่ม
จังซี่นะ
ใหญ่เบิดถึงมือ
อืม
อืม
โอ้ โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งอย่างเมื่อกี้ลืมมาแล้วก็ลืมมาเด้อ
นี่เลยมาแกะให้ดูปริมาณนะคะว่าแกะมาแล้วมันจะเป็นยังไงเนาะคะพี่น้องพ่อห่อเสร็จแล้วอ่ะแกะค่ะแม่ตุน
แต่ว่านั้นยังประมาณสี่ห้าคนไปฉีด เดี๋ยวคนหนึ่งก็ได้ฉีดเลยนะพูดลูกเขยก็ได้ฉีดเลยนะ
นี่
มีมันไม่ฉีดกันจ้ะ เป็นฉีดกับไข้หวัดใหญ่แล้วก็เลย
นี่ เนื้อหนังเน้นๆนะคะใครสนใจสอบถามเข้ามาได้นะพี่น้อง
บอกแล้วลืมผ่าไปจมูกเด้อ
บรรยากาศดีค่ะนั่งเฮ็ดอยู่ข้างทุ่งนาเนาะพี่น้องข้างทุ่งนานะคะ
นี่ชอบไปกินเองแล้วก็ซื้อแกกันกินน้ำ ไป ตอนนี้แล้วซื้อไปกินเองแล้วก็ซื้อแก
น้องปอเช่มาด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ว่ามาหาน้องปอเช่อยู่บ้านน้องปอเช่
สวัสดีคร
นำมาบ้านัน้ำมาพี่น้องมาบ้านยา
บ อืม
อะไรอะไร
สวัสดีครับลูกสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับเดี๋ยว ครับ
เดี๋ยวครับอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวไปใช้บัว
ทุ่งนา
ครับ
ทุ่งนาปลาเผาครับลูก
เป็นอันนะ
ทุ่งนาห่อหมก
มีแต่ว่าคนว่า
ทุ่งนาห่อหมกครับ
ร้านเอ้ยน่ารักจังเลยครับสันในคลิปคนเบิ่งหมื่นหาแล้วว่ะ
โอ้คนสุดหล่อหูติ่งด้วยวันนี้ลูก
อืมดูดูโชว์หุ่นครับ
คนสุดหล่อหูติ่งด้วยครับเป็น
โชว์หุ่นครับ
อ่ะอ่ะในปากผมว่าเนี่ยปากผมบานเพิ่งเซ็งมาเนี่ย
โชว์หุ่นครับ
ตอนนี้หายแล้วครับ
วันนี้หายแล้วครับหายแล้วครับ
ตอนนี้หายแล้วครับโอ้ย
หายแล้วครับ
หาแล้วครับ
ได้แปดเดือนครับเป็นลูกหนูได้แปดเดือนครับ
แปดเดือนเก้ากิโลบ่
อืมแปดเดือนเก้ากิโลครับ
มันขีบแล้วบัวเห็ดอึ้งตึงอยู่
อืม
อืมอุ้มบ่ไหวแล้ว
อืม
อุ้มก็บ่ไหวแล้ว
พุ่นละมึงถอนขาเพิ่นพุ่นละ
ยายเอวหักแล้ว ยายเอวหักแล้วลูก
ถอนขาเพิ่นพุ่นน่ะ
ยายเอาเอวหักแล้ว
ไปหาพี่นาริตะ อะไรวะหาพี่นาริตะ
เฮ้ย
เฮ้ยให้อุ้มเด้อมื้อนี้
ใจ
อะไรยิ้ม
ใจ
อุ้มจะได้ด้วย
ใจ
อืม
แต่มันไม่หังบ่ให้อุ้มสิ
ใจ
ลุงตีก็อุ้มได้แต่บาย
เวลากลับมาบ้านบรรยากาศก็จังซี่ล่ะพี่น้องอยู่แบบนี้ เดี๋ยวเข้าไปแต่งตัวต่อเตรียมเดินทางก่อนนะคะไปกัน หลังจากที่เมื่อกี้พาไปเบิ่งคุณแม่เฮ็ดส้มหมูนะคะพี่น้องส้มหมูนะคะไปฝากพี่แพรวกับยายทวดนะคะกับพี่ยุ้ยพี่แจ๋วนะคะวันนี้เขาก็เลยเขามาอาบน้ำเขามาอาบน้ำแต่งตัวเตรียมกลับแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้แม่แม่ทำเสร็จแล้วนะคะวันนี้ห้องเบิ่งสิ่งสำคัญที่สิให้แม่กับป้าตอนกลับค่ะพี่น้อง แทนแทนเทรนนี่ อันเงินที่ว่าเอไทยคลิปที่สิกลับบ้านนะคะพี่น้องนี่บ่บ่ทันได้ให้ป้ากับแม่สิให้ตอนตอนขากลับนะคะ ตอนเอกลับไป นี่จังสิให้เดี๋ยวรอชมกันนะคะว่าท่านจะดีใจไหมนะคะเจ้าสิดีใจบัวที่เห็นมาไล่นะคะเพิ่นก็บ่เคยแกะแบบนี้กันค่ะพี่น้องมาไล่นี่เองก็รวบรวมมาหลายรอบแล้วแม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี น้องๆ เอฟ ซี ให้มานะคะ ขอบคุณด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ นั่นแหละค่ะพี่น้องจะให้เพื่อนเดี๋ยวมาเบิ่งนะคะว่าเพิ่นสิดีใจบ่รอดูกันนะจ๊ะ ค่ะพี่น้องตอนนี้เราจะเดินทางกลับแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเอารางวัลให้ป้ากัน นี่ รางวัลแล้วก็มีของฝากยายทวดกับพี่แพรวนะคะ สมหมูกับพี่น้องแล้วแล้ว
ตา
เฮ็ดแล้ว เอาเปิดเอาบัดนี้ สองคนนี่
ประพันเปิดเรา
แบ่งกันเอาได้สามผู้กับป้าข้องผู้หนึ่ง
แก่ยายนั่นเด้อ
เปิดเบิ้งเขาหยังไห้
อ่าเปิดเบิ่งกับเบิ่งก่อน
เอา
เออโอ
เอ้ยมาไล่
้
เอฟ ซี ให้เพิ่น
มาอะไร
มาไล่ เอฟ ซี ให้เพิ่นก็เลยเสียวให้
อืม
เอาบอกว่าเบอร์นั้นยกลง
ออกมาเบิด
ยกมาเขาให้เบิดอะไรด้วยถุงน่ะ
อืม
เลี้ยงกับเรามันถือ
ป้าเปิดป้ามันผิว
อืม
ของของข้อมีวันเนาะ
อ่า
เออที่เป็น
ไม่ไม่วันเอาของ
ฟังไว้
ไม่วันเอาของขอเป็นนำมา
เอาข้องให้กันพุ่นล่ะ
ขอบคุณ เอฟซี
โอ
เพิ่น
ขอบ้คุณ
ให้
ไว้
พี่มาน้ำมา
ป้า
ของนั้น
ให้ป้าขอบคุณ เอฟ ซีเพิ่น
เอาของขอเป็นนำมากัน คนก็อีกหัวเราะ
ไก่พรเขามาล่ะ
ขอบคุณเอฟซีแล้วก็ให้พรมาน้ำ
เออ
เอาไปอันนี้ให้ป้านั่นอันน้อยมีป้าพร
ถือเลขถึงไว้ร้อยเบอร์
ขอบคุณเอฟ
อยู่ไว้
ซี ด้วยค่ะเด้อขอให้เออขอให้ร่ำร่ำรวยๆเด้อ
เอาออกไปจังแบ่งกันได้เท่าไหร่น่ะ
ผู้ให้ให้ได้หลายกว่าเก่า
ให้เออให้เพื่อให้กันได้หลายก็เก่า
ผู้รับก็ให้ได้
เออให้ขึ้นได้ขึ้นหลายก็เก่าเด้อค่ะเด้อ
มีแต่โชคแต่ลาภ
เออให้อยู่ดีมีแฮงอย่าให้เจ็บให้ป่วยเด้อเออ
ให้หลานน้ำ เพิ่นเราไปหาป่าก้อนมาเนี่ย
ของใส่แขนป้า
ขอบคุณ เอฟ ซี เด้อ
เอาขอบคุณเอฟ ซี ไปเนี่ย
นะแข็งแรง
อวยพรให้เพิ่นถือไว้ร้อยเบอร์พร้อม
หลายกว่าเก่า
ภาพแข็งแรงนี่แต่แม่แม่ได้เนี่ยให้มาน่ะแม่กุ้งแม่กุ้งอุบลราชธานีนะคะ
เมื่ออื่นได้ยินว่าหาแปดนี่ละ
ป้าบอกเลขน้ำเลยพี่น้อง ซื้อบ้างก็ยี่สิบบาทพอแล้วพี่น้องเลย
สี่
หาศูนย์ด้วย หาศูนย์ บอเช่แม่เราบอเช่ได้อยู่แล้ว
โอเครอบรอบนอก
เอาเงินรถแบงค์ไปป้าแบงค์
เออ
ใช
อันนี้ให้ผู้เฒ่าปอเชน
่
โอ
ได้งั้นอยู่แล้วล่ะ
้
ผู้ให้มาแล้วขอให้
ผู้เฒ่าได้อยู่แล้ว
เออได้นอนเพื่อนได้หลายเอ
ขอให้สุขภาพแข็งแรง้เอฟ
ยเออ
ซีแม่แม่ เอฟซีให้สุขภาพแข็งแรง
เออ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 แข็งแรงอืม
ให้เราลำรวย
เออพูด
อืม
บอกว่ามันก็คือหมอลำซิ่งกับบัดนี้มั้ย
ๆขอบคุณที่เมตตาเอเลชาแนลนะคะเด้
เบอร์เลยชาแนลก็ให้เจริญเจริญเด้
อขอบคุณค่ะ
สาธุ
อให้เดินทางตลอดปลอดภัยไปทางใดกันคุณพระคุ้มครองคุณพ่อคุณแม่คุ้มครองเด้อ
เดินทางปลอดภัย
สาธุ
ให้ลำลำรวยๆได้มาหลายๆล้านเด้อเอเลชาแนลเอ้ย
อ่า
อืม อู้กระเป๋ามาลายงามแท้
อุ้ยเพิ่นอ่างกันเพิ่นหอยกันตรงเด้งตรงเด้งอยู่
เจ๊
ป้าอันแก่แล้วกันมันได้เลยบุเนี่ย
อืมเออโอ้ ดีใจดีใจบุล่ะ
สี่ห้าพันนี่ละ
แกแล้วก็ปันแบ่งกันตามพี่น้อง
เออดีใจ ขอให้เดินโชคดีเดินทางปลอดภั
ครับ
ค่ะจากนี้ก็จะเดินทางแล้วนะคะ
ย
เสร็จแล้วครับพี่น้องคนของขึ้นรถแล้วกะ
ไปลูกไป
อืม
ชมรม
เดินทางแล้วนะคะสิไปห้อยคำคำหมดแล้วครับพี่น้อง ค่ะสำหรับคลิปไปเลยวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ออกไปเยอะๆนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
อย่าลืมห้าศูนย์เด้อหาหนึ่งน้องกินตำบักถั่ว
อ่า
บ๊ายบาย